Cause I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Yeah.
Breaking all the
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวงานที่กำแพงเพชรนะคะ เป็นเสน่ห์วันวานเมืองเหนือนะคะ รีเฟรชกำแพงเพชรค่ะ แต่บังเอิญฝนตกหนักมากเลยค่ะ หนักยาวประมาณ ห้า กิโลเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย ก็เลยจะไปชมนะคะเพื่อนๆ ฝนตกหนักมากเลยค่ะ แต่เราไม่เคยย่อท้อนะคะ เดินทางต่อค่ะ ว่าจะถึงที่จุดหมายของเราฝนจะตกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรุ้นกันนะคะ ตามไปเลยค่ะ บางคนก็ไปต่อไม่ได้เลยนะคะ ถนนหนทางแบบมืดมากเลยค่ะ มองไม่ค่อยเห็น บางคนก็จอดข้างทางก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัย ถึงแล้วนะคะ เป็นบรรยากาศหลังฝนตกค่ะ ริมปิงกำแพงเพชร บริเวณรอบๆนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงงานนะคะ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปก่อน วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? Cause I know that it's